สวัสดีค่ะ มีน้องๆหลายคนถามมานะคะว่าวิธีการทำสครับ ผิว เพื่อจะนำไปทำเองหรือทำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยเราทำกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเลือกเม็ดสครับนะคะ เพื่อว่าไม่ให้เป็นการบาดผิว วันนี้พี่จะใช้สครับน้ำตาลที่เราต้องการเอามาสครับนะคะ ตัวนี้เราเอามาบดใหม่แล้วก็มาร่อนเพื่อให้ได้เม็ดเล็กขนาดนี้ค่ะ นี่จะเห็นนะคะ เม็ดเล็กกำลังดีที่จะเอามาทำสครับตัวนะคะ ถ้าหากเป็นสครับหน้าจะแนะนำให้เม็ดเล็กกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบตัวอื่นกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว น้ำมะกรูดที่เราต้มไว้เมื่อวานนี้ หลังจากที่เราเอาตัวเปลือกของเขาไปสกัดเป็นน้ำมันสำหรับผมนะคะ เดี๋ยวในการสกัดหรือว่าการระเหยพ่นเดี๋ยวพี่จะมาแชร์ให้อีกทีนึงเนาะ ตัวที่เราจะใส่ไปเพื่อว่าไม่ให้ผิวของเราเนี่ย หยาบกระด้างจากการสครับผิว เพราะว่าตัว ตัวเนื้อมะกรูดเนี่ยเขามีความเป็นกรดอยู่นะคะนะคะ ค่า พี เอช จะอยู่ที่สามแต่ว่าเราไม่ได้ใช้มะกรูดเพียวๆเนาะ เรายังจะมีตัวอื่นที่ช่วยเสริมให้การทำงานของตัวสครับของเราได้ผิวนุ่มขึ้น ทีนี้ในสูตรนี้พี่จะไม่ได้ใส่กันเสียนะคะสำหรับน้องๆที่นำไปใช้เองเนาะ สามารถที่ว่าใช้แล้วถ้าไม่หมดก็เอาไปใส่ตู้เย็นได้นะคะ หรือว่าคนที่อยากจะนำไปต่อยอดต่อยอดปรับสูตรจนได้ที่แล้วให้ใส่กันเสียไปด้วยนะคะ เนื่องจากตัวน้ำมันมะกรูดเนาะมันเป็นสมุนไพร ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่กันเสียนะคะ ตัวนี้เราจะใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนาะ หลังจากนั้น ในการสครับของเราเนี่ยมันจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวเข้าไปด้วย แล้วก็ความชุ่มชื่นเราจะไม่ทิ้งให้ความแห้งอยู่บนผิวเราเนาะ เราจะใส่น้ำมันทับทิมไปด้วยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันวิตามิน อี อีกประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วที่จะทำให้ผิวเรานุ่มอีกตัวหนึ่งก็คือกลีเซอรีนน้ำค่ะ ไปเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการผสมตัวนี้ เราขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ จะได้คลุกเคล้ากันได้ แบบถึงตัวเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไป นอกจากตัวมะกรูดนะคะ ที่เรา ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วยังมีผิวของเขาติดเหลืออยู่แล้วเราก็นำไปต้ม ทีนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมตัวถัดไปเลย ตัวนี้เราจะไม่ได้ใส่น้ำหอมไปนะคะ เนื่องจากผิวมะกรูดที่เราต้มไปเมื่อวานนี้ยังจะมีน้ำมันหอมระเหย ที่ช่วยฆ่าเชื้อราสำหรับผิวหนังได้เป็นอย่างดี ยังมีหลงเหลืออยู่ในน้ำมะกรูดนะคะ กลิ่นหอมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาใส่ส่วนผสมอื่นจะสังเกตได้ว่าเริ่มมีเหนียวแต่ไม่ลอยนะคะ โอเค ต่อไปจะเป็นเติมกลีเซอรีนนะคะ เติมเข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้เวลาขัดแล้วนะคะ จะทำให้เราผิวนุ่ม ผิวไม่แห้งกร้าน ต่อไปจะเป็นวิตามินอีนะคะ แค่หนึ่งช้อนชา เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่น เป็นวิตามินอี หนึ่งช้อนชา ใส่ไปเลยจ้า ต่อไปจะเป็นน้ำมันบำรุงผิว น้ำมันทับทิมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันทับทิมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ทำให้มันมีความรัดตัวเกินไปนะคะ เวลาเราใช้ เขาจะมีความเหลวพอดีเลย เห็นไหมคะ มีความเหลวพอดี เพราะว่าก่อนที่เราจะใช้เราต้องใช้น้ำชโลมตัวก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้สครับ เสร็จแล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ใครจะตามด้วยสบู่เหลวอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ คลิปนี้พี่ยังจะไม่สอนวิธีการใช้สบู่เหลวผสมไปด้วย ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ แต่อยากจะให้น้องๆได้ดูว่าเออวิธีการทำสครับ แบบที่เขาขายทั่วไป มันมีหลายแบบเนาะ แบบที่ใส่สบู่ไปด้วย ใส่ได้ทั้งสบู่เหลวและสบู่ก้อนเนาะ เดี๋ยวพี่จะมาคอยแชร์ ให้ครั้งถัดไปนะคะ ตัวนี้น้องๆสามารถที่จะนำไปประยุกต์ปรับใช้เป็นสมุนไพรตัวอื่นที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นมะขามหรือว่าขมิ้นตัวอื่นที่เราต้องการที่จะเอามาเพิ่มมูลค่า ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งแบบแห้งและแบบต้มนะคะ แต่อย่าลืมว่าแบบแห้งเราต้องทำให้เป็นผงแห้งสนิท ถ้าเป็นแบบต้มถ้าน้องใส่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบต้มหรือแบบแห้ง พี่จะแนะนำว่าถ้าทำขายต้องใส่กันเสียด้วยนะคะ หลังจากที่เรารอให้เซตตัวทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ พร้อมใช้ เดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะคะว่าใช้แล้วมีความรู้สึกยังไง ชโลมน้ำก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่ทำให้ผิวเราแห้งเนาะ เพราะเราใส่น้ำมันบำรุงผิว และตัวกลีเซอรีนเข้าไปด้วยนะคะ ขัดผิว เม็ดสครับกำลังดีเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวเม็ดสครับ แล้วก็ผิวเนี่ย ไม่แห้ง เม็ดไม่ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถที่จะขัดเซลล์ผิวเก่าของเราที่มีอยู่ ให้ออกมา เดี๋ยวพี่จะเปรียบเทียบให้ดูเนาะว่าระหว่างที่ข้างที่เราใช้สครับกับที่เราไม่ใช้เป็นยังไง นี่ก็ประมาณนี้ลูบเบาๆนะคะ นี่น้ำมันบำรุงผิวก็จะได้ซึมเข้าไปอยู่ในผิวเราด้วย แล้วก็ตัวเนี้ยตัวมะกรูดก็จะเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวตัว เอ เอช เอ ให้เราด้วย ตัวนี้เราสามารถที่จะเอาพอกทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาที หรือว่าไม่ก็ล้างออกได้เลยค่ะ อืม มาดูความผ่องนะคะ ด้านที่ขัดกับไม่ขัดเนาะ มันเป็นเซลล์ผิวเก่ากับเซลล์ผิวใหม่ที่เราขัดไปแล้ว ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันนะคะว่าใช้สมุนไพรตัวไหนใช้แล้วดียังไงรบกวนคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยค่ะ หากทำแล้วติดตรงไหนคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเข้ามาตอบให้ค่ะ ขอให้มีความสุขในการดูแลสุขภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ